ค่ะเราพักที่ไหนกันคะ
สบายดีวัลเลย์ค่ะ
สบายดีวัลเลย์นะคะเล่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
อยู่เมืองอยู่อยู่เมืองปากซองค่ะ
อากาศเย็นในเดือน อากาศเย็นในเดือนเมษายน
จักรจันทร์ จักรจันทร์เลไลก็
เออ
นะคะ
ร้อน ฟังเสียงจักรจันทร์ค่ะ
เรามาเรามาวันนี้นะคะ
ทำให้
เดือนเมษายนนะคะ วันที่หก
เรา ที่เจ็ดค่ะ
นะคะที่เจ็ดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเจ็ดแล้วค่ะ
ลืมวันลืมคืนเดินทางลืมวันลืมคืน วันที่เจ็ดเมษายนนะคะ ที่เมืองไทยร้อนมาก อากาศร้อนเลยนะคะสี่สิบองศา แต่ที่นี่น่าจะประมาณยี่สิบต้นๆนะคะยี่สิบต้นๆเลยแล้วเข้าห้องพักไม่ได้เปิดแอร์ก็ก็เย็นสบาย
อืมฮึ อืม
นะคะ เย็นสบายอากาศเย็นสบายเลย
ยิ่งค่ำยิ่งเย็น
นะคะ ไม่เปิดแอร์ก็ได้เลยนะคะ ที่นี่
อันนี้โปรดสังเกตมันคือดอกไฮเดรนเยียนะคะนี่
เรา ไฮเดรนเยียถ้าโอ้ถ้าถ้า
อ่าไฮเดรนเยียเนี่ย
ถ้าเผื่อ
เออ
ออกดอกนี่ก็
มันต้องทางนี้ไม่ใช่เหรอคะหรือยังไงคะ
สวยสะพรั่ง เราไปได้หลายทิศทาง สวยเลยนะคะ สบายดี ที่ปากช่องนะคะ เมืองปากช่องนะคะ ประเทศลาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของที่พักกันนะคะ ที่นี่ล็อบบี้นะคะ มีอาหารเช้า อาหารเย็นพร้อมนะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ ห้องพักเยอะ ห้องพักเยอะนะคะ แปลกที่แรกเราคิดว่าเรามาเรามาเที่ยว ประเทศลาวในช่วงเดือนเมษายนนี้เราคงจะ เจออากาศร้อนนะคะ ก็ เออ มองแค่ว่าเอออากาศร้อนที่บ้าน ออกจากบ้านเที่ยวดีกว่า นะคะ แต่ปรากฏว่า มาแล้วอากาศดีนะคะ อากาศเย็นเลยแหละนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ เนี่ยบรรยากาศสวยค่ะ สวยเลยแหละ
หอมนะอาจารย์แม่หอมนะ นี่เหรอ หอมนะนี่มันหอมอะไรก่อน
สวยเลย สวยเลย
โอ้
สวยเลยชิวๆนะคะ ดู ชิวชิวชิว ที่พักดีนะคะ ราคาไม่แพงด้วย นะคะ เรทที่ประมาณพันกว่าบาทนะคะ ถึงสองพัน สามพันหลายหลายห้องนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนห้องที่พัก เราพักอยู่ราคาสองพันกว่าบาทสองพันแปด ราคากลางๆนะคะ ที่พักดีค่ะ
คุณยายมอนเฮ็ดที่เล่นหลานอยู่น่ะ
<laughs> อันนี้หาที่เล่นให้เด็กๆ มีที่เล่น มีที่เล่น
อ๋อใช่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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ เดี๋ยวหลานล้ม
บักลาจะต้องเป็นซ้าย
อ๋อ
<laughs>
อาจจะแม่เดินดีๆเออพี่แทนหลานหลานที่แท้ที่แท้นั่น
คิดแทนหลานอีกนะคะ <laughs> คิดแทนหลานอีกว่าหลานจะเล่นแบบไหนหลานชอบแบบไหน
หลานชอบ หลานชอบผจญภัย
อ๋อ
ไม่ใช่หลานชอบผจญภัยหลานไม่ได้ชอบเล่นทรายอย่างเดียว
<laughs> เรามาดูที่พักกัน แล้วก็มาทานอาหารกันค่ะ ดูพื้นที่ทานอาหาร ที่ทานอาหารก็โอเคนะคะ เราทานกันพัก
กินมันสีแห้งกรอบหอม เออ